เขาเขียนตัวเลขสามตัว ห้าสิบแปด สาม และ สิบเอ็ด คุณช่วยนักเรียนตอบคำถามได้ไหม มันเป็นห้องเรียนวิชาเคมี ปริศนาต้องเกี่ยวข้องกับเคมี ดูตารางธาตุสิ ธาตุลำดับที่ ห้าสิบแปด คือซีเรียม หรือ ซี อี ธาตุลำดับที่ สาม คือลิเธียม แอล ไอ และธาตุลำดับที่ สิบเอ็ด คือโซเดียม หรือ เอ็น เอ ถ้าคุณรวมทั้งหมดเข้าด้วยกันคุณจะได้ชื่อว่าเซลีนา ศาสตราจารย์ชอบเกมปริศนามาก ทีนี้เมื่อนักเรียนอีกคนมีปัญหากับคะแนนสอบ เขาก็ให้ปริศนาอีกข้อกับเขา เขาพูดว่าฉันมีลูกสาว พวกเธอทั้งหมดยกเว้นสองคนมีผมสีเข้ม ทั้งหมดยกเว้นสองคนมีผมสีบลอนด์ และทั้งหมดยกเว้นสองคนมีผมสีแดง ฉันมีลูกสาวกี่คน คุณช่วยนักเรียนคิดได้ไหม คราวนี้ปริศนาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเคมี แต่เป็นเรื่องตรรกะล้วนๆ ศาสตราจารย์มีลูกสาวสามคน หนึ่งในนั้นมีผมสีเข้ม คนที่สองมีผมสีบลอนด์ และลูกสาวคนที่สามมีผมสีแดง เบนกำลังเดินอยู่ในสวนสาธารณะตอนกลางคืน แล้วก็มีคนชกเขาและขโมยของทั้งหมดของเขาไป เขาแจ้งตำรวจ มีคนสามคนคือโค เจอรี่ และเบอร์นาร์ด อยู่ในสวนสาธารณะในเวลานั้น พวกเขาถูกจับกุมตำรวจให้ปากกา marker กับแต่ละคน และขอให้พวกเขาเขียนชื่อของตัวเองบนไวท์บอร์ด ทันทีที่พวกเขาเขียนเสร็จ ตำรวจก็จับกุมคนร้ายทันที ใครเป็นผู้กระทำผิด และตำรวจรู้ได้ยังไง เจอรี่นั่นเอง เบนถูกชกจากทางขวา หมายความว่าคนที่ชกถนัดซ้าย ในบรรดาผู้ต้องสงสัยทั้งสามคน มีแค่เจอรี่ที่ถนัดซ้าย แหมเห็นชื่อเบนแอนเจอรี่เนี่ย ชักอยากกินไอศครีมแล้วสิ สมาชิกของคณะสำรวจขั้วโลกใต้พบว่าตัวเองอยู่ในถ้ำน้ำแข็ง เขาจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขารู้ว่าเขาต้องออกไปให้ได้ ชายคนนั้นเห็นประตูสามบาน และมีข้อความบอกว่าประตูแต่ละบานมีอะไรอยู่ ด้านหลังบานแรกมีหมีขั้วโลกที่หิวโหย
Uh-oh.
ด้านหลังประตูบานที่สองมีห้องที่เต็มไปด้วยก๊าซพิษ และด้านหลังบานที่สามมีห้องที่มีน้ำแข็งแหลมคม ตกลงมาจากเพดานทุกวินาที เขาควรเลือกประตูบานไหนถึงจะรอด
Uh-oh.
เขาควรเลือกประตูแรก เขาอยู่ที่ขั้วโลกใต้ ที่นั่นไม่มีหมีขั้วโลก หลังเลิกเรียน นอร่าอยู่ที่มหาวิทยาลัย เธอต้องทำโครงงานให้เสร็จ เธอนั่งอยู่ที่โถงทางเดิน ไม่นานเธอก็หิว หญิงสาวจึงเดินไปซื้ออาหาร และทิ้งของทั้งหมดไว้ เมื่อนอร่ากลับมา เธอตรวจสอบข้าวของและโทรแจ้งตำรวจ เธอบอกพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น และบอกว่ากระเป๋าเงินของเธอถูกขโมย มีนักเรียนอีกสามคนอยู่ใกล้ๆ พวกเขาทั้งหมดถูกสอบสวน เคนเนดีบอกว่าเธอส่งข้อความถึงเพื่อนๆอยู่ อีธานกล่าวว่าผมนั่งใกล้ๆกับนอร่าสักพักแล้ว แต่ไม่ได้เห็นหรือแตะกระเป๋าเงินของเธอเลย กาเบรียล่าบอกว่าเธออยู่ในห้องเรียน และเพิ่งเดินออกไปเมื่อ สองสาม นาทีก่อน นักสืบฟังพวกเขาและจากไปโดยไม่จับกุมใครเลย ทำไมล่ะ นักสืบจำได้ว่านอร่าไปซื้ออาหารมา หมายความว่ากระเป๋าเงินอยู่กับเธอ และไม่ได้ถูกขโมยไป หญิงสาวโกหก
นักสืบบราวน์กำลังทานอาหารเย็นในครัวของเขา ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงร้องดังมาจากบ้านของเพื่อนบ้าน เขารีบไปที่นั่นและเห็นประตูเปิดอยู่ เมื่อเขาวิ่งเข้าไปด้านใน เขาเห็นแพทย์คนหนึ่งอยู่แถวแถวชายที่นอน เมื่อแพทย์เห็นนักสืบเข้า เขาก็อุทานว่า เขาตกบันได โชคดีที่เขาแค่สลบไป ผมต้องพาเขาไปโรงพยาบาล นักสืบบราวน์ไม่จำเป็นจะต้องคิดทบทวนเลย เขาเรียกรถพยาบาลและจับกุมแพทย์คนนั้นทันที ทำไมกันล่ะขณะที่นักสืบกำลังวิ่งไปที่บ้านของเพื่อนบ้าน เขาไม่เห็นรถสักคันอยู่ข้างนอกเลย แล้วแพทย์มาที่นี่ได้อย่างไรล่ะ และเขารู้ได้อย่างไรว่าเพื่อนบ้านต้องการความช่วยเหลือ คุณไม่มีพวกมันตอนที่คุณเกิด แต่คุณได้รับพวกมันในภายหลัง ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา คุณไม่มีพวกมันอีกต่อไปแล้ว แต่แล้วพวกมันก็กลับมาอีกครั้ง แต่เป็นรูปแบบที่แตกต่างออกไป หลายปีต่อมาพวกมันก็อาจจะจากคุณไปอีกครั้ง พวกมันคืออะไรพวกมันคือฟันของคุณไงล่ะ มีคนร้ายปรากฏตัวในเมืองเล็กๆ และมีหญิงสาวสองคนหายตัวไป ตอนนี้สาวคนที่สามกำลังถูกลักพาตัวไป เมื่อเธอรู้สึกตัว เธอก็พบว่าตัวเองถูกจับมาในบ่อน้ำกับหญิงสาวอีกสองคน บ่อน้ำไม่ได้ลึกมากนัก ดังนั้นพวกเธอจึงตัดสินใจลองที่จะออกไปจากที่นี่ หญิงสาวที่เตี้ยและผอมที่สุดเป็นคนปีนขึ้นไปด้านบนของอีกสองคน แต่เธอไม่สามารถเอื้อมถึงขอบบ่อน้ำได้ สาวๆควรทำอย่างไรเพื่อให้ออกไปจากที่นั่นได้หญิงสาวที่สูงที่สุดควรปีนขึ้นไปด้านบน เธอมีแขนที่ยาวกว่าและสามารถเอื้อมถึงขอบบ่อได้อย่างง่ายดาย คุณหลงทางในป่ากลางฤดูหนาว ทันใดนั้น คุณเห็นกระท่อมหลังหนึ่งที่ข้างในทั้งมืดและหนาว มันมีเทียนไขเพียงเล่มเดียวอยู่บนโต๊ะ และเตาผิงอยู่ที่มุมห้อง คุณดึงกล่องไม้ขีดไฟออกมา และเห็นว่าเหลือเพียงแค่ก้านเดียวเท่านั้น คุณควรจะจุดอะไรก่อน จุดไม้ขีดก่อนสิ คู่รักสูงอายุสร้างบ้านสวยหลังใหม่เสร็จในฤดูหนาว ส่วนสามีเป็นผู้รับผิดชอบในการก่อสร้างในขณะที่ภรรยาของเขาเป็นนักตกแต่งภายใน บ้านหลังนี้ดูสวยงาม ด้วยความภาคภูมิใจ พวกเขาได้ชวนหลานๆวัยรุ่นมาดูผลงาน แต่ภายในหนึ่งชั่วโมง หลานชายหนึ่งคนและหลานสาวอีกสองคนดันทำหน้าต่างแตกหลายบาน อีกทั้งยังทำรั้วพัง เคลื่อนย้ายของตกแต่ง และทำหลังคาพังด้วย แต่สิ่งที่ประหลาดที่สุดก็คือ คู่รักเกษียณดูเหมือนจะไม่สนใจเลย พวกเขามองไปที่วัยรุ่น และเพียงแค่ยิ้มออกมา รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น คู่รักทำบ้านขนมปังขิง และชวนหลานๆมากินมัน ห้า มีราคา ยี่สิบห้า ดอลลาร์ และ ยี่สิบห้า มีราคา ห้าสิบ ดอลลาร์ หากคุณซื้อ สองร้อยห้าสิบห้า คุณจะจ่าย เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ คุณซื้ออะไร และของหนึ่งชิ้นมีราคาเท่าไหร่ คุณกำลังซื้อหมายเลขบ้านติดประตู และหนึ่งชิ้นมีราคา ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ในเช้าวันจันทร์ที่ฝนตก มีรถคันหนึ่งพุ่งชนหญิงคนหนึ่งที่ทางม้าลาย และหนีไปโดยไม่หยุดรถ โชคดีที่หญิงคนนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เธอยังสามารถอธิบายลักษณะของรถว่าเป็นรถตู้สีเขียว ก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆ นั่นเป็นเหตุผลที่ตำรวจคิดออกอย่างง่ายดายว่ามีแค่รถสามคันที่เป็นแบบนั้น พวกเขาจึงทำการสอบสวนเจ้าของรถทั้งหมด คนขับรถคนแรก แกรี่กล่าวว่า
พี่สาวของผมไปเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองอื่น ผมไปส่งเธอและรอจนการแสดงจบเพื่อขับรถพาเธอกลับบ้าน
แองเจล่าอธิบายกับตำรวจว่า เธอยุ่งอยู่กับงานบ้านอย่างการทำสวน ล้างรถตู้ของเธอและอื่นๆ แลรี่ตอบว่าเขาป่วย นั่นเป็นเหตุผลที่เขาใช้เวลาทั้งวันอยู่บนเตียง และดื่มชาร้อนๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ได้ทันทีว่าใครโกหก ใครกัน มันเป็นวันที่ฝนตก ล้างรถและทำสวนตอนที่ฝนตกเนี่ยนะ ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย แองเจล่าโกหก ชายคนหนึ่งอยู่ในอาคารแปดชั้นตอนที่เกิดไฟไหม้ เขากระโดดออกจากหน้าต่าง แต่กลับไม่มีแม้แต่รอยฟกช้ำเลย เป็นไปได้ยังไงกัน เขากระโดดออกจากหน้าต่างชั้นหนึ่งนะสิ คนสองคนกำลังยืนอยู่ใกล้แม่น้ำ ทั้งคู่อยากไปอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่เรือบรรทุกได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ตอนนี้คือฤดูร้อน และแม่น้ำก็ไม่ได้เป็นน้ำแข็ง ถึงกระนั้น พวกเขาก็สามารถไปอยู่ฝั่งตรงข้ามได้ เป็นไปได้ยังไง พวกเขายืนอยู่คนละฟากของแม่น้ำตั้งแต่แรก เมืองเมืองหนึ่งมีกฎหมายแปลกๆอยู่ ผู้ชายทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นจะต้องโกนหนวดให้สะอาด แต่ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้โกนหนวดตัวเอง ซึ่งคนเดียวในเมืองที่ได้รับอนุญาตให้โกนหนวดคือช่างตัดผมอายุ สี่สิบ ปี แล้วแบบนี้ใครจะโกนหนวดให้ช่างตัดผมล่ะ ไม่จำเป็นต้องโกนเลย เพราะช่างตัดผมเป็นผู้หญิง แม่สัญญากับลูกชายว่าจะจ่ายเงินให้เขา หกสิบ ดอลลาร์ต่อชั่วโมง หากเขาล้างมือเป็นเวลา หก วินาทีก่อนกินอาหาร ลูกชายทำอย่างนั้น และแม่ของเขาก็ให้เงินกับเขาแต่โดยดี แต่เด็กชายคนนี้กลับไม่พอใจซะได้ ทำไมกันล่ะ เพราะเขาได้รับแค่สิบเซนต์ไงล่ะ
คุณครูต้องการส่งนักเรียนหนึ่งคนของเธอไปเข้าค่ายรักษาธรรมชาติฟรี และเพื่อคัดเลือกคนที่เหมาะสมที่สุด เธอจำเป็นต้องทำการทดสอบ เธอเลือกนักเรียนมาห้าคน และมอบเมล็ดพืชชนิดเดียวกัน เพื่อให้นักเรียนนำกลับไปเพาะและภายในสามเดือน ต้นไม้ของใครสูงที่สุด คนนั้นจะเป็นผู้ชนะรางวัล เมื่อถึงเวลาตามกำหนด เธอกลับมอบรางวัลให้นักเรียนคนที่กระถางต้นไม้ว่างเปล่า เพราะอะไรเด็กๆได้รับเมล็ดพืชหลอกไป ดังนั้นคนที่ซื่อสัตย์ที่สุดคือคนที่ไม่มีต้นไม้อะไรงอกออกมาเลย นักธุรกิจสาวได้ออกไปปาร์ตี้มื้อค่ำ และเมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอก็พบว่าตู้เซฟของเธอถูกงัดแงะด้วยฝีมือใครสักคน เธอรีบโทรแจ้งตำรวจ และพวกเขาก็พบเบาะแสเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมดสามคน ไมค์บอกว่าเขาและภรรยาเข้านอนกันตั้งแต่เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งในคืนนั้น เดฟบอกว่าเขาใช้เวลาทั้งคืนเล่นไพ่อยู่ที่บ้านเพื่อนแจ็คยืนยันว่าเขาเล่นวิดีโอเกมช่วงระหว่างเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง ตำรวจได้ข้อสรุปทันทีว่าใครเป็นคนงัดตู้เซฟ คุณรู้ไหมว่าเพราะอะไร คนร้ายคือแจ็ค เพราะเขาเจาะจงเวลามากเกินไปแอนตันถูกจับไปขังในคุกแสนประหลาด ซึ่งผู้คุมให้เขาเลือกห้องขังเอง และถ้าเขาเลือกได้ถูก เขาจะถูกปล่อยให้เป็นอิสระ แต่ถ้าไม่ เขาจะต้องถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดไป ห้องขังแรกมีลูกกรงทำจากขี้ผึ้งที่เต็มไปด้วยหนูอยู่ข้างใน ส่วนอีกห้องหนึ่งไม่มีลูกกรง แต่เขาจะถูกมัดติดกับคอนกรีตด้วยโซ่ เขาควรเลือกห้องไหน เขาควรเลือกห้องแรกเพราะสามารถใช้เทียนละลายขี้ผึ้งและหลบหนีออกมาได้ แซลลี่กำลังเดินทางไปประชุมธุรกิจกับลูกค้าทันใดนั้นเธอก็พบว่าเอกสารได้ถูกขโมยไปเธอสงสัยเพื่อนร่วมงานสามคนในสำนักงานจึงไปสอบถามพวกเขา ผู้ช่วยของเธอบอกว่าเธอมัวแต่ชงกาแฟให้พนักงานทุกคนอยู่ในครัว พนักงานบัญชีบอกว่าเขากำลังทบทวนการคำนวณอยู่ ส่วนผู้จัดการสำนักงานบอกว่าเธอออกไปซื้อกาแฟข้างนอกเพราะกาแฟในสำนักงานหมดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ใครกันที่โกหก คนโกหกคือผู้ช่วยเพราะผู้จัดการบอกว่ากาแฟหมดตั้งแต่เมื่อคืนก่อนแล้ว นายสมิธโทรไปแจ้งนักสืบบ๊อบว่ามีใครบางคนงัดแงะเข้ามาในร้านเครื่องประดับของเขาและขโมยเพชรที่แพงที่สุดไปโดยนายสมิธเล่าว่าคืนนั้นไฟฟ้าดับและจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงคนกดกริ่งที่หน้าร้านเขาจึงไปดูที่ประตูแต่เมื่อกลับเข้ามาก็พบว่าเพชรนั้นได้หายไปแล้ว ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้นนักสืบบ๊อบก็รู้ทันทีว่านายสมิธโกหกเพราะอะไร เพราะถ้าไฟฟ้าดับกริ่งที่หน้าประตูก็จะไม่ดังขึ้น ขณะที่เจมส์กำลังเดินกลับบ้านเขาก็ถูกลักพาตัวโดยนักเคมีสติเฟื่องเธอจับเขาไปขังไว้ในห้องใต้ดินเพื่อทำการทดลองแต่เธอให้โอกาสเขาหลบหนีโดยเธอมอบแอปเปิลให้สามลูกซึ่งทั้งหมดถูกวางยาพิษไว้ยกเว้นเพียงลูกเดียวเท่านั้น เขาควรเลือกกินลูกไหนดี มีลูกหนึ่งที่มีหนอนตัวเล็กๆอยู่ถ้าลูกนั้นมียาพิษหนอนตัวน้อยนั้นคงตายไปแล้ว สุนัขของซาร่าหายตัวไปในระหว่างวันหยุดประจำปีเมื่อโทรไปแจ้งตำรวจนักสืบจึงได้ลงพื้นที่เพื่อไปสัมภาษณ์เพื่อนบ้านของเธอสี่คน อิซาเบลบอกว่าเธอเดินทางไปเยี่ยมคุณยายที่โรงพยาบาล โนอาพาลูกๆของเขาไปเล่นที่สวนสาธารณะ วิลพาสุนัขของเขาออกไปเดินเล่น และเอมม่าเดินทางไปช้อปปิ้งเพื่อหาของใช้ในช่วงวันหยุด แล้วตำรวจก็รู้ได้ทันทีว่าใครเป็นคนร้าย คำตอบคือเอมม่าเพราะห้างสรรพสินค้าจะปิดในช่วงวันหยุดใช่ปริศนาข้อนี้ค่อนข้างเก่าแล้วเพราะในปัจจุบันห้างร้านต่างๆในอเมริกาก็เปิดขายในช่วงวันหยุดตามปกติแล้ว ลิลลี่เดินเล่นเข้าไปในป่าและเกิดหลงทางเธอจึงเดินต่อไปเรื่อยๆจนพบกับกระท่อมหลังหนึ่งเธอเคาะเรียกที่ประตูและมีชายแก่คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นพร้อมเสนอให้เธอค้างคืนที่นี่ก่อนแล้วเขาอาสาจะไปส่งเธอในเมืองเองในวันรุ่งขึ้นทันทีที่เธอเดินตามเขาเข้าไปข้างในเธอก็รู้ได้ว่าเขาไม่ใช่มนุษย์แน่ๆ เธอรู้ได้ยังไงกัน เพราะชายคนนี้ไม่มีเงานะสิ
ทอมและมาร์คมาสัมภาษณ์งาน บริษัทไม่ต้องการจ้างพ่อแม่เพราะพวกเขาต้องการความมุ่งมั่นต่องานอย่างเต็มที่ ชายสองคนบอกว่าพวกเขาไม่ใช่พ่อแม่ แต่มีคนหนึ่งโกหก คุณบอกได้ไหมว่าคือใคร มาร์คยังไงล่ะ ลองดูที่มือของเขาใกล้ๆสิ มันมียางมัดผมสีชมพูคล้องอยู่ เขาต้องทำผมให้ลูกสาวก่อนมาสัมภาษณ์งานแน่ๆ คุณนายสมิธเชิญเพื่อนบ้านของเธอมารับประทานอาหารค่ำสุดหรู เธอใช้ชุดน้ำชาและช้อนส้อมที่ดีที่สุดของเธอและปรุงอาหารรสเลิศ อย่างไรก็ตาม ในระหว่างอาหารค่ำ เธอตระหนักได้ว่าเพื่อนบ้านของเธอคนหนึ่งเป็นแวมไพร์ ใครคือแวมไพร์กัน และเธอรู้ได้อย่างไร แวมไพร์คือคนที่เอาช้อนพลาสติกมาเอง เพื่อใช้กินอาหาร แทนที่จะใช้ช้อนส้อมเงินของคุณนายสมิธ นั่นก็เป็นเพราะว่าแวมไพร์กลัวเงินไงล่ะ เพื่อนสี่คนได้พบกันหลังปิดเทอมหน้าร้อน และพูดคุยกันว่าหน้าร้อนของพวกเขาเป็นยังไงบ้าง โทบี้คุยโวเกี่ยวกับเดือนที่พวกเขาใช้เวลาในชิลี และที่นั่นร้อนแค่ไหน อย่างไรก็ตาม เพื่อนๆต่างไม่เชื่อเขาและเรียกเขาว่าคนโกหก ทำไมกัน ชิลีเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ที่ซีกโลกใต้ ในหน้าร้อนที่นั่นจะเป็นหน้าหนาว แต่โทบี้บอกว่ามันร้อนมากซึ่งไม่เป็นความจริง แบลร์ โคลอี้ และเนล เพื่อนสามคนกำลังเดินไปรอบๆเมืองทั้งวัน พวกเธอพบบ้านที่สวยงาม แต่เต็มไปด้วยฝุ่นซึ่งไม่มีใครอาศัยอยู่ พวกเธอเข้าไปในนั้นและเริ่มถ่ายรูปกัน เย็นวันนั้น ขณะที่พวกเธอกำลังเลื่อนดูภาพ มีภาพหนึ่งทำให้พวกเธอร้องกรี๊ดออกมา ลองดูรูปถ่ายและบอกหน่อยสิว่าภาพไหนทำให้พวกเธอกลัว เพราะอะไรกัน มันคือภาพแรกนั่นเอง ที่นั่นไม่มีใครอยู่ยกเว้นสาวๆทั้งสาม แต่ในภาพนี้พวกเธออยู่ด้วยกันและถูกถ่ายรูปจากด้านหลัง มิเชลกำลังมีงานเลี้ยงวันเกิด เธอสังเกตเห็นพี่ชายของเธอกำลังกินอาหารอยู่ในห้องของเขากับผู้หญิงคนหนึ่ง อย่างไรก็ตาม เธอไม่รู้ว่าสาวคนนั้นเป็นใคร และด้วยความอยากรู้อยากเห็น หลังจากที่ทั้งคู่ออกไป มิเชลก็ได้แอบเข้าไปในห้องของเขาเพื่อหาคำใบ้ ในปาร์ตี้ของเธอมีสาวอยู่สามคน ได้แก่ จัสมิน ซิดนีย์ และนิโคล มิเชลเดาได้ทันทีว่าพี่ชายของเธอกำลังคบกับใคร แล้วคุณล่ะ พี่ชายของเธอกำลังคบกับจัสมิน ลองดูที่จานและช้อนส้อมสิ มันมีคราบลิปสติกอยู่ที่ส้อม และจัสมินก็เป็นคนเดียวที่ทาลิปสติก พาเมล่าเป็นนักกฎหมาย ส่วนซาแมนธาเป็นนักข่าว คุณสามารถเดาได้ไหมว่าผู้หญิงคนไหนที่เป็นแม่คน ลองดูที่ด้านหลังสิ บนผนังหลังซาแมนธามีภาพวาดสีสดใสติดอยู่ เธอต้องเป็นแม่แน่ๆ เจียน่าเตรียมพร้อมสำหรับการออกเดทของเธอ ทันใดนั้น ไฟในอพาร์ตเมนต์ของเธอก็ดับลง เธอเกือบจะพร้อมแล้ว และเหลือสิ่งที่ต้องการแค่ถุงมือเท่านั้น มันทั้งมืดและไม่สามารถหาข้างที่เข้าคู่กันได้ เธอมีถุงมือเพียงแค่สองสีเท่านั้น นั่นคือสีน้ำตาลและสีดำ เธอสายแล้วจึงตัดสินใจออกไปโดยเอาถุงมือหลายข้างติดไปด้วย เธอควรนำถุงมือไปกี่ข้าง เพื่อให้แน่ใจว่ามันมีสีเดียวซึ่งเข้าคู่กัน เธอต้องการแค่สามข้าง แม้ว่าสองสีแรกจะมีสีที่แตกต่างกัน สีที่สามก็จะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาล ซึ่งเข้าคู่กับหนึ่งในสองข้างที่เหลือ